สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มากินข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียว มาจกข้าวเหนียว วันนี้มีเมนูก้อยหอยนะคะ ก้อยหอย หอยเชอรี่ค่ะ คิดอยาก จวดเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคงข้าวคั่ว หอย พริกโดด แซ่บ อาการคิดอยาก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มักกินลูกโดด มันแซ่บเนาะ กินข้าวกับพริก ก็หอย หน่วยใหญ่มากเลย กินข้าวกับบักพริก โอ้ เผ็ดแฮง เผ็ดแต่แซ่บ ปลาหมึกนำค่ะตัวนั้น จะคำกัน ใส่ข้าวคั่วนำนะคะ แซ่บ บ่ได้กินโดนหรอกค่ะ ก้อยหอย ซื้อหอยมาแพ็คหนึ่ง เอามาก้อย มาลวก มาต้ม มาก้อยอะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว พริก หอมซอย จวดขนาด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย